นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้เราอยู่ข้างหลัง
โอเคเดี๋ยวไปตลบหลัง
ก็แตกหนึ่ง
ก็แตกแล้ว โลบ้า
ดาวหนึ่ง
ล้มอีกหนึ่ง
กูเห็นตัวในบ้านอะไม่รู้ว่าที่เดียวมันไหม
อุ้ยกูโดนไฟได้ไงเนี่ย
ตรงตู้เปิดกล่อง
โอ้ย
เฮียเขาเลือด สวย
ตายตาย
ขึ้นบนก่อนแล้วกัน
อุ้ยเย้ย มีอีกตี้วะ
ล้มหนึ่ง
โอ้โหโดนสไนด์ ข้างหลังนะเบนซ์
ข้างบนหัว
สวยเวท
มีข้างหลังมึงตัวหนึ่ง
โอ้ยเฮียมันอยู่ข้างบน
บ้านนี้เว้น
โอเคโอเค
มันมีตัวพิษอะ แต่กูพังอันติให้
เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆมึงเลยอะ น่ะเสียงปลาดาวกระจายเอาไอ้เบนซ์อะโอ้
บันไดเหรอ
ระวังพิษนะ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
โอ้ย มาประตูอีกสองตัวแล้ว เออเออเออ เออ
ของลอยให้
เพิ่งปักเหรอ
เพิ่งปากเลย
มันอยู่กลางห้องอย่างนี้เลยเหรอเว้น
เออ
แต่ว่าเอ้ยมันอยู่แถวๆนี้กูสแกนเจอ
เทอร์โบชาร์เจอร์
อยู่ข้างบนนี้เลย แต่ไม่เห็นตัวละ เห็นแต่คลื่นหัวหน้ามันกำลังรูด อุ้ย
เออ
อะไรเคเบิลเหรอห้องเธอ
เคเบิ ล เออเดี๋ยว
เฟิร์สหน้าต่างมันไปแล้ว
มันเข้ามาบันไดบันไดก่อแตกขึ้นไปหามึงก่อแตกไม่มีทางเลือกแล้วมันอะมันโลมาก เออ
หนีไปไหนไอ้สัตว์
หน้ากูอีกตัว หมดหมดตีนี้หมด แล้วเมตะกิวไม่หายวะเออ ตีนี้หมดตีนี้หมดของเพื่อน
เกมเมอร์ที่กูไว้ในสัตว์ เอาไหมมีใครเอาไหม
เอา
อ๋อหมด
สวัสดีครับ ล้มหนึ่ง <laughs>
ที่ไหนเป็น แดงใช่ไหม
ตรงนั้นอะที่มันชุบอ่ะเอ้ยมันโลบ้า
อ๋อ
มันกลางเลยเว้ย
มึงจะดันไหมวะหรือว่า
กูดันไปปาไฟ เฮ้ยมันชุบแล้วมันชุบแล้วถอยได้นะ
ถอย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  เดี๋ยวเราแพ้ position นะ
มีคนอยู่ มีคนอยู่บนนั้น
ล้มอีก
มีคนอยู่บนไอ้นั้น
โอเค
เป็นตี้ที่สาม
เนี่ยแหละ position พวกกู อุ้ย มีเคเบิลอีกแล้วน่ะ
เหมือนเคเบิลมีอีกตัวปะ มีตัวอยู่ใกล้มึงโต
เดี๋ยว อ่า
เข้าบ้านไหม
กำลังเข้า
รู้สึกเราจะเหมือน แพ้แบบเดิม
เหมือนเดิมเนี้ย
โดน
เดิม
แซนด์วิชใช่ไหม
นี่มันใกล้แล้วนะ โหไปดู ขาดไฟเดอร์ก่อแตก
อยู่ข้างล่างเฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิดไอ้สัตว์ตรงไหนวะ
มันโยนเข้า
สัตว์โดน
อยู่ข้างหน้า
หน้าต่างอะ สู้เลยเวท
เฮ้ย มันตี้อื่นยิงโต
กูกำลังกลับเข้าไป
เฮ้ยมันเข้ามา วอลคารี่ก่อแตก อะไรวะเนี่ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งกูต้องคิวอะ
เยอะแยะชิบหาย
hero landing เลยได้ไหมโอเคโอ้มุมกูเข้าไม่ได้หรอ ยิงยิงกัน เฟิร์สนี่ออกนอกห้องเหรอ เอ๊ะ <laughs> อยู่เนี่ยเฟิร์ส
เอ้า
โอ้ยตัวกู
มันมี
มันชนโลก
ตัวหนึ่ง
ตี้อื่นเฟิร์สมันมี
ตัวกูตัวหนึ่งนะมันไปหามึง
อยู่ปากประตูขวาเฟิร์สมึงมันโถมมึงละ สองตัวเลยซ้ายขวา เออทำ
You stick together.
โอเคโอเค
แล้วก็แย่งปืนกันละ ไอ้สัส ไปมันเออ
เฮ้ย
โดนอะไรเอ้ย
เออ
Yeah boy.
I think they're fighting in labs.
อ๋อมันจะบินแลบ
มันบอกว่ามีคนไฟติ้งกันอะเราจะไปเหรอ
อ๋อ ไม่อะ
You guys want a third party in labs?
No.
no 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 no
Why? I have my ult too. Let's try to get some kills.
ทำไมต้องอยากร้องล่ะ
I'm coming.
คือมันไม่กลัววงจริงเหรอ
เออ นั่นน่ะดิ
มันเหนื่อยนะเฮ้ย
They're above, I guess.
อืม ล้มหนึ่ง เอ้ย มีหลายตีเลย ไอสัตว์ มีนู่นด้วยนะ มีคนหามึงเฟิร์ส
ดาว
สวย กูไปหาเพื่อนนะ เอ้ย นี่หน้ากู
เออ พอแตก
เออ เพื่อนเรามันสายอันนี้ว่ะ
เออสายบวกอะ
อุ๊ย เอาเดี๋ยว
Come back, come back, come back.
ทำไมอ่ะ ทำไมต้อง comeback อ่ะ นายอยาก fight ไม่ใช่เหรอ
I think we should go over.
โอเค
มันให้ไปไหนนะ
ไปข้างหลัง
Let's go over there.
อ๋อทีนี้ไม่อยากสู้ทั้งนั้น
มันน่าตำแหน่งเสียเปรียบอะ
เออ ไม่ธรรมดาถือว่าไม่ธรรมดา
ไม่มีเลย
Thank you so much, Horizon.
ธรรมดา
No, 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 no.
Round 3. Beginning ring.
Push him. Nice one.
Yeah. ล้มล้ม เออ หมดปะหรือซ้ำปะ
ซ้ำ
อยู่ที่เพื่อนเหรอ
ใช่
สวย
Nice one, bro. Go here, go there, go there.
โห
Just go there. You know, don't shoot any.
Don't shoot it.
โดนชุดโดนชุด
<laughs>
โอ้
Just come, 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 come. I'll cover you, I'll cover you.
ไอ cover you แต่ว่ามึงอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์ ถ้ามึงเห็นนะไอ cover you ไอ cover you ไออยู่ข้างหลัง
กูเนี่ย cover ไอ้สัตว์ มีข้างซ้ายเราด้วยนะ
ใช่
มันเพิ่งเก็บ airdrop ไปไม่รู้ไปเคเบิลไปเหี้ย
On the door, on the door.
แต่อย่างนี้คือข้างหลังเรา safe เลยนะเข้าไม่ได้เลย
อืม ทำไงยิง G7 แม่นๆเนี่ย
ขึ้นข้างบนได้นะ
เอ้า
Bro, they're just looking.
สี่ตี้น่าอยู่แถวนี้เรียบร้อยแล้ว พ่อมึง หาอะไรเพิ่ม
Bro, he had the charge rifle, man.
<laughs>
Come with me, come with me, come with me.
เออเราข้ามไปอีกฝั่งได้ปะอ๋อมันสุดแค่นี้เหรอเอ้ยเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ได้แค่นี้แหละ ใช่ อืมก่อแตกไอสัตว์ เบนซ์เหลืออีกเท่าไหร่วะจะได้เกาะแดง
อ๋อ ไม่เป็นไร38เอง
โอเคโอเค
กูทำข้างบนล้มอ่ะ ตาย
Giving me a shield, give me a shield, give me your shield, give me a shield. Recharge it, recharge it, recharge it. I'm gonna make it red. Make
ไอสัตว์ แค่38เอง มันเอา <laughs> มันให้กูไปเติมเองด้วย
ไม่รู้ข้างหลังมีเกาะให้เก็บป่ะ ข้างหลังเข้าไม่ได้แล้วเบนซ์
เออแต่
ได้แค่ตรงนี้ละ
เออกูมาฉีกตรงนี้
บวกกันอยู่
เออ ไฟปะ
กูเข้าอยู่
หรือไง เฮ้ยน้ำ โดนโดดโดนโดด เฮ้ยมีข้างบนพวกมึงอะล้มล้มล้ม
ตกดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ล้มหนึ่งตัวข้างบน เอ้ ย
Nice one, bro. Nice one.
Nice one.
อีจี